สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัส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  คลิปวันนี้จะเป็นการประชุมเพลิงนะครับ แบบ เฉพาะกิจนิดนึงนะครับ ก็คือ เราได้พบศพเจ้านกนะครับ ได้เสียชีวิตแต่ตอนนี้สภาพศพก็ส่งกลิ่นนะครับถ้าใคร ยูทูบ เนี่ยรับกลิ่นได้นะครับ ก็จะให้ทุกคนได้กลิ่นของมันนะครับ ก็ตั้งแต่หลายวันแล้วนะครับ ที่เราได้พบศพของมันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียม ในการ จัดงานประชุมเพลิงให้กับ เจ้านกตัวนี้นะครับ เพราะว่า เน่าเหม็นมากๆนะครับต่อไปเราก็จะทำการเวียนรอบเมรุนะครับ โดยรถ เข็นศพของเรา เลขทะเบียนต่อเต่าศูนย์สี่ศูนย์สี่เกิดแก่เจ็บตาย ไปชมการเคลื่อนศพไปยัง เมรุจำลองของเรานะครับ ในขณะนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมผู้เข็นศพของเราคือน้องฟิล์ม ช่อง Krukook Artman นำเสนอครับ เป็นผู้ที่ เป็นผู้เข็นศพในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มการเคลื่อนศพเลยนะครับ โดย รถเกวียน แสนเพอร์เฟกต์ วันนี้เราก็ได้มาถึง เมรุของเรานะครับ นี้ก็คือรอบที่หนึ่งนะครับ เป็นการ เวียนนึกถึง อนิจจังครับ นี้เราต้องรีบถ่ายทำนะครับ เพราะว่า ฝนกำลังจะตกนะครับ ต่อไปรอบที่สองนะครับ ก็คือรอบของทุกขังครับ ในการเวียนรอบเมรุสามรอบเราก็จะนึกถึงสามสิ่งนะครับ ก็คือทุกอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็น ไตรลักษณ์นะครับ หรือว่า ในเรื่องของ การเวียนว่ายตายเกิดนะครับ รอบที่สามก็คือรอบของ อนัตตาครับ ตอนนี้ การเวียนรอบเมรุก็ ครบบริบูรณ์นะครับสามรอบ อ้าวในตอนนี้นะครับเราก็ได้ เวียนรอบเมรุครบสามรอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี้เราก็ได้จัดพื้นของการประชุมเพลิง ให้มีความ สวยงามและอลังการมากขึ้นนะครับ โดยนำแท่นปูน มาเสริมนะครับ แล้วก็ นำ บันไดต่างๆ แล้วก็ลายไทยมาประดับรอบๆนะครับ นี้ลำดับต่อไปเราก็จะนำหีบศพ ลง สู่หน้าเมรุนะครับ เพื่อประกอบพิธีการทอดผ้าบังสกุลต่อไปนะครับ ในขณะนี้นะครับเราก็ได้จัดเตรียม หีบศพนะครับตั้งไว้บริเวณหน้าเมรุนะครับ เพื่อประกอบพิธีการทอดผ้าบังสกุลนะครับ ประธานในพิธีวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ ในการจุดเทียนธูปนะครับ วันนี้เราใช้เทียนแบบจีนนะครับ เพื่อเป็นการ จุด เพื่อไว้อาลัยกับศพของนกนะครับประธานวันนี้ก็คือ น้องบาสบาต้า เกื้อกูลนะครับ เป็นประธานจุดเทียนธูปนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ จุดเทียนธูปครับ ที่ใช้เทียนแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นเทียนที่ เวลาลมพัดแล้วมันจะ ดับยากนะครับ แต่ว่าจะวันนี้จะลมแรงนิดนึง ตอนนี้ก็เราก็ได้จุดเทียนจีนนะครับ ติดแล้วนะครับ ด้วยลมมันพัดแรงมากวันนี้ เพราะฝนกำลังตกนะครับ ต่อไปก็จะจุดธูปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดธูป เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเริ่มพิธีการ ทอดผ้าบังสกุลนะครับ ก็มีหลายชุดด้วยกันนะครับ โดย เอฟ ซี ช่อง Krukook นะครับ เสนอชื่อเข้ามาใต้คลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ จะ บอกรายชื่อของผู้ที่ทอดผ้าบังสกุล มีดังต่อไปนี้นะครับ ในลำดับที่หนึ่งนะครับ ขอเชิญน้องสุภดิษฐ์ชูมาก ทอดผ้าบังสกุลชุดที่หนึ่งครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณา ผ้าบังสกุลด้วยครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติเตสังวุปสโมสุโข
ลำดับที่สองนะครับ ขอเชิญ น้องสันติเล็กประยูนนะครับ ทอดผ้าบังสกุลชุดที่สองครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสกุลด้วยครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติเตสังวุปสโมสุโข
ลำดับที่สามนะครับ ขอเชิญน้องอมรินทร์อินทรพรหมทอดผ้าบังสกุลชุดที่สามครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมุสุโข
ลำดับต่อไปชุดที่สี่นะครับขอเชิญเด็กชายสุพล แพร่สำราญทอดผ้าบังสกุลชุดที่สี่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมุสุโข
ลำดับต่อไปชุดที่ห้านะครับ ขอเชิญน้องนันทพงษ์ไตรพรหมทอดผ้าบังสกุลชุดที่ห้าครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมุสุโข
ลำดับต่อไปชุดที่หกนะครับขอเชิญ บาวตี้สตูดิโอ ทอดผ้าบังสกุลชุดที่หกครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมุสุโข
ลำดับต่อไปชุดที่เจ็ดนะครับขอเชิญน้องเติมพงษ์พุ่มเกิด ทอดผ้าบังสกุลชุดที่เจ็ดครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมุสุโข
ลำต่อไปชุดที่แปดนะครับขอเชิญเมืองแมนเพ่งแสงนะครับทอดผ้าบังสกุลชุดที่แปดครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสัง
ลำดับต่อไปชุดที่เก้านะครับขอเชิญน้องปาล์มประกรณ์ทอดผ้าบังสกุลชุดที่เก้าครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมุสุโข
ลำดับต่อไปเป็นชุดสุดท้ายนะครับ เป็นผ้ามหาบังสกุลนะครับ ขอเชิญ น้องสิทธิพร สุภมิตรโชคชัย ประธานนักเรียนนะครับ ขอ ทอดผ้ามหาบังสกุลชุดสุดท้ายครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้ามหาบังสกุลครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาดวายธรรมิโน
เสร็จสิ้นการทอดผ้าบังสกุลนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เสนอชื่อเข้ามานะเพื่อทอดผ้าบังสกุลและเพื่อไว้อาลัย และส่งดวงวิญญาณของเจ้านกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับลำดับต่อไปเราก็จะทำการเปิดฝาโลงเพื่อเตรียมการล้างน้ำมะพร้าวในลำดับต่อไปครับขอเชิญสัปเหร่อเปิดฝาโลงและล้างน้ำมะพร้าวในลำดับต่อไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ให้สัปเหร่อนะครับ เปิดฝาโลงของศพนกนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการล้างน้ำมะพร้าวนะครับขอเชิญสัปเหร่อนะครับ ล้างน้ำมะพร้าวเพื่อเตรียมก่อนเริ่มพิธีการประชุมเพลิงนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการนำหีบศพฝาโลงเข้าสู่เมรุจำลอง นี้เราก็นำฝาโลงเข้าสู่เมรุและตามด้วยศพนกนะครับ เป็นการประชุมเพลิงแบบเร่งด่วน ตอนนี้เราก็จะประชุมเพลิง ประธานน้องบาสบาต้าเกื้อกูลนะครับ เป็นประธานประชุมเพลิง ในครั้งนี้ ก็ส่งดวงวิญญาณของเจ้านก ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สวงสวรรค์นะครับ เป็นการประชุมเพลิงที่เร่งมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนใกล้ตกแล้ว เราก็ต้องรีบส่งร่างของเจ้านกนะครับ ไปสู่ภพภูมิใหม่ วันนี้พระคุณเจ้าก็สวดส่งดวงวิญญาณสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับทุกคน